อีกหนึ่งเล่มของแนวข้อสอบ เก้า วิชาที่ไม่เพียงรวบรวมแนวข้อสอบมาให้อย่างครบถ้วนทุกวิชา แต่ยังได้มีการวิเคราะห์เนื้อหาข้อสอบ เลือกเฉพาะข้อที่มักออกสอบบ่อย จากข้อสอบย้อนหลังหลายปีมาไว้ให้ได้ฝึกทำโจทย์กัน ทั้งยังมีเทคนิคในการคิดวิเคราะห์คำตอบอย่างละเอียด เหมาะทั้งกับน้องๆที่ต้องการเพิ่มคะแนนในการสอบเก็บคะแนนในโรงเรียน สอบประจำภาคตั้งแต่หมู่ สี่ ถึงหมู่ หก เพื่อเพิ่ม จี พี เอ หรือ จี แพค นอกจากนี้ก็ยังสามารถใช้ในการสอบในสนามสอบระดับประเทศอย่างการสอบ เก้า วิชาสามัญของ สทศ แพท โอ เน็ต ได้อย่างมั่นใจค่ะ หนังสือฝึกทำข้อสอบ เก้า วิชาสามัญสุดคุ้มที่รวบรวมเอาแนวข้อสอบครบทุกวิชาตั้งแต่ระดับหมู่ สี่ ถึงหมู่ หก มีตั้งแต่ข้อสอบเก่าอัปเดตมาจนถึงปีล่าสุดพร้อมกับเฉลยและคำอธิบายอย่างละเอียดเอาไว้ในเล่มเดียว ซึ่งน้องๆนักเรียนสามารถทำความเข้าใจเนื้อหากับคำอธิบายและเทคนิคที่ผู้เขียนได้บรรยายในเฉลยได้ด้วย ถือเป็นอีกเล่มที่เหมาะกับคนที่อ่านเนื้อหามาพอสมควรแล้ว และต้องการประเมินความเข้าใจของตนเอง แต่หากใครต้องการหนังสือที่อธิบายเนื้อหาวิชาอย่างละเอียดอาจไม่เหมาะกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ โค้งสุดท้ายสำหรับการเตรียมตัวสอบของน้องๆม.ปลายหากใครที่มีพื้นฐานแต่ละวิชามาแน่นพอสมควรแล้ว ควรมองหาหนังสือแนวข้อสอบมาฝึกฝนเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของตนเองด้วยนะคะ โดยเล่มนี้เป็นแนวข้อสอบที่รวบรวมมาให้ครบทั้ง เก้า วิชาตรงตามแนวข้อสอบของสทศผู้ดำเนินการสอบ เก้า วิชาสามัญโดยจะแบ่งออกเป็นชุดข้อสอบวิชาละ สอง ชุดที่มาพร้อมกับเทคนิคในการแก้ไขโจทย์ปัญหาและเฉลยอย่างละเอียด แนะนำว่าควรทำแบบจับเวลาไปด้วย เพราะจะได้เป็นการจำลองคล้ายสนามสอบจริง เมื่อลงสนามสอบจะได้ไม่ตื่นเต้น และทำข้อสอบได้ทันเวลาค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนึ่งในหนังสือของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศุภวัฒน์ซึ่งเขียนหนังสือเตรียมสอบวิชาภาษาอังกฤษที่เป็นที่นิยมมากมาย เช่นตะลุยโจทย์ Error ห้าร้อย ข้อและแนวข้อสอบแกดภาษาอังกฤษเป็นต้น โดยเล่มนี้เป็นที่นิยมในบรรดานักเรียนที่เตรียมสอบ เก้า วิชาสามัญภาษาอังกฤษอย่างมากค่ะ เพราะหนังสือได้รวบรวมแนวข้อสอบที่คล้ายกับข้อสอบจริงมากๆจำนวน ห้า ชุดพร้อมเฉลยและคำอธิบายอย่างละเอียด การได้ฝึกทำข้อสอบในเล่มนี้ก็เหมือนกับได้ลองทำข้อสอบจริงเลยค่ะ ดังนั้นใครที่อยากเตรียมตัวให้พร้อมกับการทำข้อสอบภาษาอังกฤษไม่ควรพลาดเล่มนี้นะคะ หากพูดถึงหนังสือตะลุยโจทย์วิชาเคมี ห้ามพลาดหนังสือเล่มนี้ที่ได้รวบรวมข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเก่าๆย้อนหลังตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตามด้วยข้อสอบ เอ เน็ต แพท สอง และ เก้า วิชาสามัญรวมแล้วมากกว่า สิบ ชุดพร้อมเฉลยอย่างละเอียดครบทุกปี ให้ได้ฝึกฝนและเห็นแนวข้อสอบในปีต่างๆว่ามีรูปแบบเป็นอย่างไร ทั้งความคล้ายคลึงของโจทย์และจุดที่มักออกสอบบ่อยๆ มั่นใจได้เลยว่าถ้าใช้หนังสือที่มีโจทย์อัดแน่นแบบนี้ คุณจะได้ฝึกฝนจนพร้อมสำหรับการทำข้อสอบจริงทุกสนามสอบแน่นอนค่ะ วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ต้องทำโจทย์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้พร้อมสำหรับการสอบ แต่หากใครยังไม่แม่นเรื่องทฤษฎีก็คงอยากได้หนังสือสรุปเนื้อหาดีๆสักเล่มหนังสือเล่มนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ เพราะหนังสือได้ทำการรวบรวมเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ตั้งแต่ระดับหมู่สี่ถึงหมู่หกไว้อย่างครบถ้วนและสรุปประเด็นสำคัญด้วยคำอธิบายที่กระชับเข้าใจง่าย เหมาะสำหรับเตรียมตัวสอบเก็บคะแนน สอบประจำภาคและท้ายเล่มยังมีแนวข้อสอบของสนามสอบ เก้า วิชาสามัญและโอเน็ตพร้อมเฉลยให้ได้ฝึกฝนก่อนลงสนามสอบจริงด้วยค่ะ หนังสือสรุปวิชาสังคมศึกษาที่เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักเรียนม.ปลายเล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุงใหม่นอกจากจะครอบคลุมเนื้อหาตั้งแต่ระดับหมู่สี่ถึงหมู่หกแล้ว ยังมีการเพิ่มเนื้อหาสำคัญทั้งในและนอกห้องเรียนที่ทันยุคสมัยมากกว่าเดิม ภาษาที่ใช้ในการอธิบายเป็นภาษาที่เข้าใจง่าย สั้นกระชับและตรงประเด็น ทำให้หนังสือไม่หนาเกินไปแม้จะเป็นวิชาสังคมที่มีเนื้อหาเยอะมากก็ตามค่ะ ในส่วนท้ายของแต่ละบทมีแนวข้อสอบให้ฝึกทำด้วย เหมาะสำหรับใช้อ่านเพื่อทบทวนเนื้อหา และนำไปสอบในห้องเรียนหรือสนามสอบเข้าต่างๆได้ทุกสนามสอบเลยค่ะ สำหรับวิชาชีววิทยาเราขอแนะนำหนังสือที่รู้จักกันในชื่อ ชีวะเล่มหมึกเล่มนี้ค่ะโดยเป็นหนังสือที่สรุปเนื้อหาทั้งหมดของวิชาชีววิทยา ครบถ้วนทุกหัวข้อ แบ่งออกเป็น ยี่สิบเก้า บทมีภาพประกอบสี่สีตลอดทั้งเล่มซึ่งจะช่วยให้เราทำความเข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น แม้ว่าในหนังสือจะไม่มีตัวอย่างข้อสอบให้ลองทำแต่หากพูดถึงความครบถ้วนของเนื้อหาสาระแล้วก็ต้องเป็นเล่มนี้เลยค่ะ ด้วยคำอธิบายที่เข้าใจง่ายจึงสามารถใช้อ่านทบทวนได้ตั้งแต่ในระดับมัธยมไปจนถึงมหาวิทยาลัย หรือใครที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับชีววิทยาเพิ่มเติมก็สามารถใช้หนังสือเล่มนี้ได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของวิชาฟิสิกส์นั้นนอกจากเนื้อหาทฤษฎีแล้วการฝึกทำโจทย์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ ดังนั้นหนังสือที่ขาดไม่ได้สำหรับการเตรียมตัวสอบวิชาฟิสิกส์ก็คือ หนังสือรวมแนวข้อสอบเก่ายิ่งมีแนวข้อสอบที่เหมือนกับข้อสอบเก่ามากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเป็นผลดีต่อการฝึกมากเท่านั้น หนังสือเล่มนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังจะเตรียมสอบสาขาวิชาฟิสิกส์เป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะได้รวบรวมแนวข้อสอบที่ตรงกับข้อสอบ เก้า วิชาสามัญปีที่ผ่านมาจนถึงปีล่าสุดเอาไว้ และมีเฉลยอย่างละเอียดด้วยคำอธิบายที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ แม้ว่าหนังสือจะชื่อว่าติดหมอ แต่ผู้ที่ไม่ได้จะเข้าคณะนี้ก็สามารถใช้หนังสือเล่มนี้ได้เช่นกันนะคะ วิชาภาษาไทยเป็นวิชาที่คนไม่น้อยมองข้าม จนทำให้ทำข้อสอบพลาดอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นใครที่อยากฝึกทำข้อสอบเก่าวิชาภาษาไทย เราขอแนะนำหนังสือรวมแนวข้อสอบเก่าเล่มนี้เลยค่ะ โดยในหนังสือจะประกอบไปด้วยแนวข้อสอบทั้งหมด ห้า ชุด ซึ่งตรงกับข้อสอบเก่าของ เก้า วิชาสามัญพร้อมเฉลยและคำอธิบายอย่างละเอียดเขียนโดยอาจารย์ปิงจากสถาบันกวดวิชาดา วี เอ เอ็น ซี อี ภาษาในหนังสืออ่านเข้าใจง่ายกระชับตรงประเด็น ใครที่จะสอบวิชาภาษาไทยไม่ควรพลาดเลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด